ณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระไพศาลวิสาโล แห่งวัดป่าสุคะโต
เราเนี่ย โดยทั่วไปแล้วมันก็มีสองสภาวะเท่านั้นนะนะ ก็คือตื่นกับหลับ นะ ทั้งปีทั้งชาตินะหรือว่าตลอดชีวิตมันก็มีแค่สองสภาวะหรือสองโหมดนะ ตื่นกับหลับ จิตใจก็เหมือนกันนะ ก็มีสองสภาวะสองโหมด ก็คือรู้กับหลง ในส่วนที่เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยนะ เราตื่นมากกว่าหลับนะ เราตื่นสักสิบหกชั่วโมงสิบเจ็ดชั่วโมง นะหรือสองในสามของวันนะ เราหลับแปดหรือเจ็ดชั่วโมง แต่ในส่วนของใจเนี่ย เราหลงมากกว่ารู้นะ ทั้งวันเนี่ยแม้กระทั่งในยามตื่นเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงยามหลับนะหลับนี่มันหลงอยู่แล้วล่ะ แต่ในยามตื่นเนี่ย จิตของเรา ก็หลงมากกว่ารู้ หลงในที่นี้คือไม่รู้ตัว ลืมตัว ใจลอย นะฝันฟุ้งปรุงแต่งไม่อยู่กับปัจจุบัน นะ ลองสังเกตดูนะ ในยามตื่นเนี่ย คิดว่าเรา รู้ตัวจริงๆเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหลง นะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้หลงไปตลอดนะมันหลงไปสักพักแล้วกลับมารู้ตัว รู้ตัวสักพักแล้วก็หลงไปใหม่นะใจลอยฟุ้งคิดโน่นคิดนี่ มันไม่ใช่หลงยาวนะถ้าหลงยาวนี่มีปัญหา เช่นหลงยาวสักห้านาทีเงี้ยนะ อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้ ขับรถแล้วหลงไป หลงนี่ไม่ได้หลงทางนะคือใจลอย ถ้าหลงยาวๆก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ฝ่าไฟแดงหรือว่า ไปชนคนนั้นคนนี้ ก็เคยมีการทำวิจัยนะศึกษาคนที่ทำงานเนี่ยในออฟฟิศเนี่ยอันนี้เมืองนอกนะ เวลาเจ็ดชั่วโมงครึ่ง ก็เพราะว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยทำงาน ทำงานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยจริงๆเนี่ยแค่ชั่วโมงครึ่ง นะ ในบรรดาเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่เหลือเนี่ยทำอะไรก็ไม่รู้นะ ที่ไม่ใช่เป็นงาน อาจจะเป็นการ ตอบข้อความ เอส เอ็ม เอส ตอบ ไลน์ Facebook เมืองนอกก็ไม่ค่อยใช้ ไลน์ นะเขาใช้ WhatsApp ตอบอีเมล นะ คือ มันจะมีสิ่งที่เข้ามา ดึงดูดใจดึงดูดความสนใจให้ละหรือพลาดจากงานที่ทำ นะ มีข้อความโน่นข้อความนี่เข้ามา หรือไม่เช่นนั้นก็มีคนมาคุยอ่ะ ก็ ชวนคุยหรือเผลอคุยหรือบางทีก็ ใจลอยเนี่ย ดูเหมือนทำงานนะเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะเพราะว่าอาจจะนั่งอยู่ที่อาจจะนั่งอยู่บนโต๊ะไม่ได้ไปไหน นะแต่ว่าจริงๆเนี่ย ไอ้ทำงานจริงๆอ่ะชั่วโมงครึ่งที่เหลือ ไม่ได้ทำงานนะใจลอยทำโน่นทำนี่ แล้วแต่ว่าอะไรจะ มันโผล่เข้ามา อันนี้ก็เป็นปัญหาคนสมัยใหม่มากนะ แต่ก่อนเนี่ย คนเนี่ย ทำงาน ก็จะมีสิ่งแทรกเข้ามาทุกห้านาที ตอนนี้มันมีสิ่งแทรกเข้ามาทุกสามนาทีแล้วทำได้พักสักพักเดี๋ยว มีข้อความเข้ามาเดี๋ยวมีโทรศัพท์เข้ามา เดี๋ยวมีอีเมลเข้ามา ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่เกี่ยวกับงานเลยนะ นะ แต่ถึงแม้ไม่ได้ทำงาน นะในออฟฟิศนะ แนวโน้มที่คนเราจะใจลอยก็ หรือว่าหลงเนี่ยมันก็มากอยู่มากกว่ารู้อยู่แล้ว ใจของเราเนี่ยมันคล้ายๆว่า มีนิสัยไปในทางนี้ มากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งขณะที่สวดมนต์ใจเราก็ลอย อาจจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ฟังคำบรรยายนี่ก็เหมือนกันนะเดี๋ยวก็ไปแล้วคิดโน่นคิดนี่ จะให้ มีใจจดจ่ออยู่กับคำบรรยาย ต่อเนื่องเนี่ย ก็คงไม่เกินนาที หรือก็ไปแล้ว งั้นถ้าเราปล่อยใจของเราไปอย่างนี้นะ มันก็ นอกจากจะทำอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้แล้ว ก็จะมีอารมณ์ต่างๆเข้ามากลุ่มรุมรุมเร้าจิตใจได้ง่าย เดี๋ยวคิดไปถึงบ้านก็ห่วงลูก เดี๋ยวคิดไปถึงงานก็หนักใจนะ งานไม่เสร็จเยอะแยะนะ คิดไปถึงบ้านโอ้ ยังไม่ยังหาเงินผ่อนนะเมื่อไหร่มันจะผ่อนเสร็จสักที หนักใจนะฟังบรรยายไปใจก็หนักไปด้วยใจก็กลุ้มไปด้วย นะ มันเป็นนิสัยนะที่เราสะสมมา สั่งสมมาเป็นเวลา เรียกตลอดทั้งชีวิตเลยก็ได้ ในการที่เราจะมาทำความรู้สึกตัว นะ มันคือการสร้างนิสัยใหม่ให้กับจิตใจ นะ แต่ใหม่ๆนะนะ จะสร้างนิสัยใหม่ยังไงเนี่ยมันก็โดนนิสัยเก่าครอบงำ อย่างเช่นคนที่เคยตื่นสายเนี่ยจะพยายามตื่นเช้ายังไงเนี่ยใหม่ๆมันก็ยาก เพราะว่านิสัยที่ตื่นสาย มันก็จะมาคอยฉุดคอยรั้ง นิสัยเก่าเนี่ยมันฝังรากลึก แล้วก็ไม่ใช่ไปง่ายๆเนี่ยมันมีคำพูดสำนวนฝรั่งว่า นิสัยเก่าตายยากนะ Old habits die hard เนี่ย ตายยากนะ มันเปรียบไปก็เหมือนกับว่าเป็นร่องน้ำนะ ร่องน้ำเนี่ยน้ำก็ไหลไปตามร่อง นะ ทีแรกเนี่ยเราเป็นคนสร้างร่องขึ้นมานะ เวลาเราแต่ก่อนเรา นะ เราจะทำร่องน้ำเนี่ย ใหม่ๆก็ต้องสร้างร่องให้มันขุด เป็นแนวเป็นร่อง แต่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้ำเนี่ยนะ มันก็จะไปตามร่องแล้วมันก็จะสร้างร่องของมัน เวลาเราจะเปลี่ยนทิศทางของน้ำเนี่ย ด้วยการขุดร่องใหม่เนี่ย เราจะพบว่ามันมันจะไม่ค่อยยอมเปลี่ยนไปสู่ร่องใหม่เท่าไหร่น้ำก็จะไปร่องเก่าอยู่นั่นแหละ เพราะร่องเก่าเนี่ยทั้งกว้างทั้งลึก นะ กระแสใจก็เหมือนกันนะใจของเราเนี่ย ที่ผ่านมาเราพบว่าโอ้มันเป็นจิตที่ ชอบฟุ้งซ่านใจลอย หรือว่าเป็นจิตที่ชอบคิดลบ นะ เวลาเราจะเปลี่ยน ทิศทาง ของจิตเนี่ย จากคิดลบให้เป็นคิดบวกจากหลงให้กลายเป็นรู้หรือว่ามีสติรู้บ่อยๆเนี่ย มันก็คือการพยายามสร้างร่องใหม่ ให้กับน้ำ แต่น้ำก็ยังไปร่องเก่าอยู่นั่นแหละ แม้เราจะขุดร่องใหม่ขึ้นมา น้ำมันไปร่องใหม่นิดหน่อยแล้วมันก็ยังไงก็ไปร่องเก่า เราสังเกตเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราเจอสติเนี่ยนะ เราหลงเราฟุ้งเนี่ย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้สิบเปอร์เซ็นต์หรือไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือความรู้ตัว แล้วเราก็พยายามฝึกเพื่อให้มันมีความรู้ตัวมากขึ้น นะ แต่ว่าวันวันแรกสองวันแรกมันก็จะยังฟุ้งอยู่นั่นแหละมันก็ยังใจลอยนั่นแหละ ก็คือหลงหรือลืมตัว บางทีทำทั้งอาทิตย์นะมันก็ยังเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ไม่มาก มันยังฟุ้งอยู่นะบางคนก็ รู้สึกท้อนะ โอ้ทำมาเป็นทั้งมาเป็นอาทิตย์แล้วมันยัง มันก็ยังหลงนะหลงเป็นหลัก รู้เป็นรอง อันนี้ธรรมดานะ ร่องใหม่เนี่ยนะมันต้องขุด ต้องใช้เวลา นะ จนกว่าร่องใหม่เนี่ยมันจะเริ่มลึก นะพอร่องใหม่เริ่มลึกแล้วเนี่ย น้ำก็จะเริ่มไปร่องใหม่แล้ว แต่ส่วนนึงก็ยังไปร่องเก่าอยู่นะ แต่พอน้ำน้ำเริ่มไปร่องใหม่เนี่ยมันก็จะกัดเซาะให้ร่องใหม่เนี่ยลึกแล้วก็กว้างขึ้นกว้างขึ้น ถึงจุดหนึ่งนะน้ำมันจะเท มันจะหันเหไปร่องเก่าแล้วไอ้ไปร่องใหม่แล้ว น้ำมันจะหันเหไปร่องใหม่ ถ้าหากว่าร่องใหม่เนี่ยกว้างและลึกพอแล้วร่องเก่าก็จะเริ่มค่อยๆตื้นค่อยๆตื้นเขิน หรือค่อยๆแคบลง นะ ต่อไปนี่ร่องใหม่นี่นะ พอน้ำมัน มัน มันเทไปร่องใหม่เนี่ยโอ้ร่องใหม่ก็จะกว้างแล้วก็ลึก ส่วนร่องเก่าก็จะค่อยๆแห้งค่อยๆตื้นเขิน นะ แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ตรงที่ผ่าน ธรรมศาสตร์และศิริราชเนี่ย แต่ก่อนไม่มีนะ น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมเนี่ยมันไปทางคลองบางกอกน้อยแล้วไปออกคลองบางกอกใหญ่ เรานึกภาพนะ ออกจากคลองบางกอกน้อยแล้วไปออกทางคลองบางกอกใหญ่ ตรงกองทัพเรือนั่นนะ ตรงนั้นนะคือแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมนะ แต่ทีนี้เป็นไงมันกลายเป็นคลองไปแล้ว ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาที่ผ่านธรรมศาสตร์ศิริราชเนี่ยแต่ก่อนเป็นคลองนะ เขาชื่อว่าคลองลัด แต่ก่อนมันก็คลองเล็กๆอ่ะนะแต่ว่า พอขุดไปนานๆเนี่ยนะน้ำเนี่ยมันก็ มันไม่ไป ทางสายเดิมไปทางสายใหม่ มันก็ไปทางคลองลัดเนี่ย ไอ้ คลองที่มันเคยแคบเคยตื้นเดี๋ยวนี้มัน มันใหญ่แล้วนะกลายเป็นแม่น้ำ ไอ้ส่วนแม่น้ำ นะ มันก็กลายเป็นคลองเพราะว่าน้ำก็ไม่ค่อยไปทางนั้นแล้ว เนี่ยการที่เราเจริญสตินะ เป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยมันคือการสร้างนิสัยใหม่ให้กับใจ และเราก็ต้องยอมรับนะว่า นิสัยใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลา กว่ามันจะ เอ่อ กว่ามันจะกลายเป็นนิสัย กว่ามันจะกลายเป็นความเคยชิน และพอมันกลายเป็นนิสัย มันไปของมันเองนะ ใหม่ๆเนี่ยนะ เดินจงกรม สร้างจังหวะ ก็หลงไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอปฏิบัติไปนานๆนะ ความหลงจะลดลงลดลงลดลง ถึงจุดหนึ่งนะ ไอ้ความรู้ตัวมันจะมากกว่าความหลง อาจจะรู้ตัวสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลงสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าทำไปเรื่อยๆนะ ความรู้ตัวก็จะมากขึ้นมากขึ้น แล้วมันรู้เองเลยนะตอนหลังมันจะรู้เอง เผลอปุ๊บรู้ปั๊บเผลอปุ๊บรู้ปั๊บนะ แต่ก่อนนี่ไม่ใช่เลยนะ รู้ตัวยังไงเดี๋ยวก็หลงอีกรู้ตัวไงเดี๋ยวก็หลงอีกนะ หลวงพ่อเทียนใช้คำว่ามันมันมีน้ำหนักนะไอ้ความหลงมันมีน้ำหนักมันก็ฉุด นะจิตให้มันเข้าสู่ร่องของความหลง แต่พอเราปฏิบัติมากๆนี่เจริญสติถูกวิธีนานๆสม่ำเสมอ ตัวหลงเนี่ยมันมันจะค่อยๆมีพิษสงน้อยลง จิตมันจะโน้มไปทางรู้ตัว รู้ทัน คิดเผลอปุ๊บรู้ปั๊บเผลอปุ๊บรู้ปั๊บ แบบที่เราอัศจรรย์มากเลย มันโผล่มาเมื่อไหร่ไม่รู้นะมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้นะ เผลอปุ๊บรู้ปั๊บเผลอปุ๊บรู้ปั๊บ มันเหมือนกระดานหกนะกระดานหกที่แรกเนี่ยมันก็ไปในทางความหลง แต่พอกระดานมันพลิกกลับนะ มันก็ไปในทางความรู้นะ แต่ทั้งหมดที่ต้องใช้เวลา ต้องใช้ความพยายามต้องใช้ความเพียร เมื่อสักสามสิบสี่สิบปีก่อนที่คณะอักษรจุฬานะ มีอาจารย์ ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะ เป็นคนที่น่าสนใจมากนะชื่ออาจารย์โยนิโออิชิอิ ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว อาจารย์สอนประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ไทยด้วยนะ เป็นคนที่ไม่ได้จบปริญญาตรี แต่ว่ามีความรู้ด้านภาษาดีมาก ภาษาไทยนะ ภาษาอังกฤษภาษาอิตาลี ไม่รู้จะรวมถึงกรีกโรมันด้วยหรือเปล่ากรีกหรือลาติน บาลีสันสกฤตนี่ก็รู้ไม่รู้ไปถึงเทวนาครีด้วยว่า คนก็ชมว่าอาจารย์โยนิโออาจารย์อิชิเนี่ยเป็นอัจฉริยะ อาจารย์ปฏิเสธบอกเปล่าเลย เป็นเรื่องความเพียรพยายาม อาจารย์บอกว่าการเรียนภาษาต่างประเทศเนี่ย ถ้าจะเรียนให้คล่องนะ มันเปรียบเหมือนกับ ตักน้ำด้วยกระชอนให้เต็มแก้ว รู้จักกระชอนไหม กระชอนนี่เวลาตักน้ำเนี่ยนะมันได้แค่หยด